สวัสดีครับเด็กๆในระดับชั้นอนุบาล 2 วันนี้มาพบกับคุณครูป๊อกกี้แล้วนะ วันนี้คุณครูก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฝึกเล่นกันนะครับกิจกรรมในวันนี้ของคุณครูก็คือการโยนและรับลูกบอลโดยใช้2มือช่วยนี่วันนี้จะฝึกการโยนและรับลูกบอลนะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปฝึกเด็กๆต้องไปไหนก็ลูกวอร์มร่างกายก่อนนั่นเองเดี๋ยวเราไปวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับ นะครับเด็กๆเดี๋ยวเรามาวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับ ในท่าแรกเดี๋ยวเราเริ่มไล่จากด้านบนลงไปด้านล่างนะครับเรามาดูที่หัวไหล่กันมือสองข้างเลยนะลูกนะจับไปที่หัวไหล่จากนั้นหมุนหัวไหล่เป็นวงกลมแบบนี้หมุนหัวไหล่เป็นวงกลมหมุนไปนับ1 2 3 4 5เอาให้ได้5ครั้งเอาคราวนี้หมุนไปข้างหน้าแล้วต่อไปเด็กๆให้หมุนถอยกลับหลังนะหมุนไปข้างหลังนับ1 2 3 4 5พอได้5ครั้งเสร็จแล้วจากนั้นมือทั้งสองข้างเรามาดูที่มือกันสะบัดข้อมือสะบัดข้อมือนี่เห็นไหมสะบัดขึ้นลงแบบนี้นับเอาให้ได้10ครั้งนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาล่ะคราวนี้ยืดแขนนี่คราวนี้มาวอร์มแขนบ้างยืดแขนออกมาข้างหน้าคราวนี้มือซ้ายให้เด็กๆชี้วางบนแขนขวาแบบนี้เห็นไหมลูกจากนั้นพลิกมือขวาขึ้นดันมือเข้าหาตัวเองแบบนี้ให้ยืดแบบนี้เลยให้ตรงนี้ตึงๆเห็นไหมลูกเอาค้างไว้นับ1 2 3จากนั้นเด็กๆยืดแขนออกมาเหมือนเดิมคราวนี้เอามือขวาบ้างมือขวาวางบนมือซ้าย มือซ้ายพลิกขึ้นดันเข้าหาตัวเห็นไหมให้แขนตรงนี้ตึงๆนับ1 2 3คราวนี้ยืดแขนออกมาข้างหน้าเหมือนเดิมคราวนี้มือซ้ายจับไปที่คอด้านหลังเห็นไหมลูกจับไปที่คอด้านหลังนะมือขวาเอาจับที่ข้อศอกฝั่งนี้แล้วยืดหน้าอกไปข้างหน้าค้างไว้1 2 3โอ้เก่งมากเลยคราวนี้ยืดมาเหมือนเดิม เอามือด้านขวาจับที่คอบ้างเอามือด้านขวาจับที่คอมือซ้ายจับที่ข้อศอกฝั่งขวาแล้วยืดหน้าอกมาข้างหน้าค้างไว้นับ1 2 3โอเค แต่คราวนี้ไล่มาที่เอวบ้างมือสองข้างจับไว้ที่เอวด้านข้างแบบนี้กางขาออกเล็กน้อยจะโยกเอวไปทางซ้ายและทางขวาสลับกันแบบนี้ให้ได้10ครั้งนะลูกนะพร้อมไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวคราวนี้เท้าสองข้างเลยเท้าสองข้างเลยยังอยู่เหมือนเดิมคราวนี้ชูมือซ้ายขึ้นมา มือซ้ายของคุณครูอาจจะอยู่ข้างขวาของเด็กๆนะคราวนี้ชูมือซ้ายแล้วเอียงตัวไปทางขวายืดแบบนี้นี่ให้ตรงนี้ตึงๆ ยืดให้สุดเลยค้างไว้นับ1 2 3เอาแค่3พอกลับมายืนในท่าตรงอันนี้ชูมือขวาบ้างอันนี้ยืดไปทางซ้ายสลับกันนะยืดให้ตึงๆเลยให้ด้านข้างตึงๆนับ1 2 3แล้วกลับมายืนในท่าตรงเหมือนเดิมเอาล่ะคราวนี้ ตัวตรงเท้าชิดคราวนี้เรามายืดปลายเท้าบ้างเอามือประสานกันไว้แขนชิดหูแบบนี้ยืดแขนให้ตึงเลยปลายเท้ายืดให้สุดเลยเขย่งปลายเท้าขึ้นไปสูงๆปึ๊บยกส้นเท้าขึ้นค้างเอาไว้ค้างไว้แบบนี้เห็นไหมลูกค้างไว้เอานับ1 2 3พร้อมกันนับ1 2 3แล้วกลับมายืนในท่าตรงแบบนี้อีกครั้งหนึ่งยืดขึ้นไปค้างไว้ ยืดค้างไว้นับ1 2 3ยืดให้สุดเลยนะขออีกครั้งหนึ่งยืดขึ้นยืด1 2 3โอเคเอาคราวนี้กลับมายืนในท่าตรงกลับมายืนในท่าตรงคราวนี้เรามาวอร์มที่เข่าบ้างเอาคราวนี้เท้าชิดเหมือนเดิม มือสองข้างจับไปที่หัวเข่าย่อเข่าลงเล็กน้อยเห็นไหมลูกคราวนี้หมุนเป็นวงกลมนะหมุนเข่าเป็นวงกลมหมุนไปทางด้านขวาก่อนหมุนไปนับ1 2 3เอาแค่3ครั้งคราวนี้หมุนกลับไปด้านซ้ายเอาหมุนกลับไปนับ1 2 3แค่3ครั้งแค่นี้เองเห็นไหมลูกง่ายไหมง่ายเอาคราวนี้ ไปที่ปลายเท้าเราบ้างเอาคราวนี้ปลายเท้าเด็กๆเห็นหัวรองเท้าของเด็กอยู่ทางนี้นะเอาปลายเท้ากดลงไปที่พื้นแบบนี้ชึบ แล้วหมุนข้อเท้าหมุนเป็นวงกลมหมุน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 แค่นี้เข้าใจไหมครับเอาแค่3นับพร้อมกัน1 2 3เห็นไหมลูกง่ายๆเลยเอาอีกข้างหนึ่งคราวนี้ด้านซ้ายบ้างหมุนเป็นวงกลม นับ1 2 3แค่นี้เองเห็นไหมลูกง่ายๆเอาคราวนี้ <coughs> เราจะมาวิ่งวอร์มอยู่กับที่วิ่งก็คือวิ่งอยู่กับที่นั่นแหละไม่ต้องไปขยับไปข้างหน้าหรือถอยหลังให้อยู่ที่เดิมนะวิ่ง10ครั้งเวลาวิ่งแกว่งแขนด้วยยกเข่าสูงๆ10ครั้งเด็กๆพร้อมนะเรานำมานับพร้อมกันนะ10ครั้งพร้อมกันไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่เห็นไหมลูกง่ายไหม ง่ายๆเลยโอ้โหเห็นไหมง่ายมากเลยในการวอร์มนะลูกนะเพื่อให้กล้ามเนื้อของเราพร้อมเด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมหรือยังครับเอาถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยครับ นะครับเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันเลยนะครับวิธีการเล่นของครูก็คือนี่คุณครูก็จะเตรียมลูกบาส ลูกบอลก็ได้หรือใครไม่มีลูกบาสคุณครูใช้ลูกบาสแทนเด็กๆสามารถหาลูกบอลก็ได้นะครับที่คุณครูบอกนะ จากนั้นเวลาส่งบอล เวลาส่งบอลเด็กๆทำยังไงเวลาส่งบอล เวลาส่งบอลเด็กๆก็จับ2มือแบบนี้นี่จับ2มือให้แน่นๆแบบนี้เลยจากนั้นยืดแขนออกไปข้างหน้าแบบนี้เด็กๆเห็นไหมเดี๋ยวครูให้ดูนี่ลักษณะนี้ยืดแขนออกไปด้านหน้าแบบนี้เห็นไหมลูกพอยืดแขนเสร็จแล้วทำยังไง พอยืดแขนเสร็จแล้วเวลาเราโยนเนี่ยเราก็กะระยะเราจะโยนให้ตรงกับคนข้างหน้าใช่ไหมเราก็กะระยะให้ดีไม่ใช่โยนแรงเกินโยนแรงเกินลูกบอลมันก็จะแรงคนที่จะรับก็จะรับไม่ได้เข้าใจไหมครับแต่ถ้าเด็กๆโยนเบาไปโยนแค่เนี้ยคนที่จะรับจะรับได้ไหมลูกไม่ได้เหมือนกันเข้าใจไหมครับเด็กๆดูนะนี่ยืดแขนออกไปด้านหน้า แล้วจากนั้นยกแขนนี่ยกแขนแกว่งแขนขึ้นลงแบบนี้เห็นไหมลูกเตรียมพร้อมที่จะโยนเข้าใจไหมครับแล้วพอเด็กๆได้ระยะแล้วเด็กๆก็นับ1 2 3เวลาโยนบอลก็ปล่อยลูกบอลออกไปข้างหน้าเข้าใจไหมครับให้ถึงคนที่เราจะส่งให้นะลองดู1 2 3ฮึบ นี่แบบนี้เห็นไหมครับอันนี้คือการโยนอันนี้คุณครูให้ดูก่อนเข้าใจไหมอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกหนึ่งครั้งเวลาโยนเนี่ยยืดแขนให้ตึงแบบนี้ที่ครูบอกนะ เหวี่ยงแขนขึ้นลงแบบนี้แล้วนับ1มองไปข้างหน้าที่เราจะโยน2 3โยนฮึบ นี่แบบนี้อันนี้คือเขาเรียกว่าวิธีการโยนเข้าใจไหมครับต่อไปเป็นวิธีการรับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีการรับ วิธีการรับบอลนะเดี๋ยวดูที่คู่ตัวเองคู่ตัวเองจะส่งมาให้เราก็ต้องเวลารับบอลเราก็ต้องมองที่อะไรลูกมองที่ลูกบอลใช่ไหมเพราะถ้าเราไม่มองลูกบอลเด็กๆจะรับได้ไหมลูกไม่ได้เข้าใจไหมครับให้เด็กๆยื่นมือแบมือออกมาแบบนี้แบมือในลักษณะแบบนี้ เหมือนเราขอลูกบอลส่งมาแบบนี้เห็นไหมยืดแขนออกไปให้ตึงเพราะถ้าเรายืดแขนไม่ตึงเป็นยังไงเดี๋ยวลูกบอลมันจะเด้งโดนหน้าเข้าใจไหมลูกยืดแขนออกไปให้ตึงแบบนี้เลยเห็นไหมจากนั้นรอรับมองที่ลูกบอลฮึบ พอลูกบอลมาเราก็กอดเอาไว้เข้าใจไหมลูกอย่ากลัวอย่ากลัวลูกบอลเข้าใจไหมถ้าใครกลัวลูกบอลมันจะรับได้ไหมไม่ได้เรามองลูกบอลปุ๊บแล้วรีบจับมาให้ได้มันก็จะไม่โดนหน้าเข้าใจไหมเดี๋ยวลองดู อ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งครั้งนะครับเวลารับก็ยืดแขนออกมาด้านหน้าแบบนี้ แล้วมองที่ลูกบอลแล้วฮึบ กอดเอาไว้ให้ได้แบบนี้อันนี้คือเขาเรียกว่าการโยนและรับลูกบอลเด็กๆไม่ต้องกลัวนะลูกนะเข้าใจไหมครับเอาละเด็กๆเดี๋ยวเรามาฝึกการส่งและรับลูกบอลนะคราวนี้คุณครูจะมีคู่มาแล้วคุณครูจะเชิญครูตาลมานะครับนี่เด็กๆสวัสดีครูตาลด้วย เดี๋ยววันนี้คุณครูจะทดสอบให้ดูการโยนและรับลูกบอลนะเด็กๆเวลาการโยนคุณครูบอกแล้วคนที่โยนเนี่ยตอนนี้คุณครูมีบอลคุณครูเป็นคนที่โยนใช่ไหมลูกยืดแขนออกไปข้างหน้าแบบนี้เห็นไหม คนที่รับทำยังไงแบบครูตาลทำยังไงแบมือยืดแขนออกมาให้ตึงนี่เห็นไหมยืดแขนให้ตึงเห็นไหมลูกจากนั้นเดี๋ยวคุณครูจะโยนเล็งให้ดีนะคุณครูบอกแล้วอย่าโยนแรงเกินถ้าโยนแรงเกินลูกบอลมันก็จะไปไกลไม่ถึงครูตาลเห็นมันก็จะเลยครูตาลไปใช่ไหมแต่ถ้าครูโยนเบาเกินมันก็จะไม่ถึงครูตาลกะระยะให้ดีให้เล็งให้เข้ามือครูตาลเข้าแขนครูตาลให้ได้ลองดูหนึ่งเหวี่ยงแขนนะคนที่ส่งนะหนึ่งสองฮึบนี่คนที่รับก็กอดไว้แบบนี้เห็นไหมครับง่ายไหมเดี๋ยวลองดูให้ครูตาลส่งมาบ้างคราวนี้ครูตาลเป็นคนส่งนะเดี๋ยวคุณครูจะเป็นคนรับคุณครูก็แบมือรอครูตาลก็เหวี่ยงแขนฮึบนี่เห็นไหมโยนสลับกันแบบนี้ ลองดูอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองฮึบนี่แบบนี้เข้าใจไหมครับแต่เด็กๆไม่ต้องกลัวนะถ้าคนที่รับถ้า เด็กๆดูถ้าคนที่เอาครูตาลโยนฮึบถ้าคนที่รับกลัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลบอย่างเงี้ยเด็กๆจะรับได้ไหมลูก ไม่ได้เข้าใจไหมลูกไม่ต้องกลัวมองที่ลูกบอลปุ๊บแต่รีบจับให้ได้เข้าใจไหมครับเดี๋ยวลองดูอีกหนึ่งครั้ง1 2ฮึบนี่โยนสลับแบบนี้เลยนะ ฮึบ นี่เห็นไหมครับง่ายไหมลูกง่ายๆคนไหนที่ยังทำไม่ค่อยเก่งยังรับไม่ค่อยได้ไม่เป็นไรนะลูกนะกลับไปฝึกบ่อยๆเนี่ยเชิญคุณพ่อคุณแม่และพี่ๆน้องๆเนี่ยนะมาฝึกโยนและรับลูกบอลกันด้วยเด็กๆก็จะได้ฝึกจะได้เก่งๆเข้าใจไหมครับ
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆโอ้โหได้ไปโยนและรับลูกบอลแล้วเป็นยังไงโอ้โหเยี่ยมมากเลยใครฝึกโยนแล้วฝึกรับได้เนี่ยแสดงว่าคนนั้นนี่เก่งมากเลยนะแต่ถ้าคนไหนยังไม่เก่งยังรับไม่ค่อยแม่นหรือว่ายังโยนไม่ค่อยตรงเพื่อนเนี่ยแสดงว่าเรายังไม่ได้ฝึกมากมายเด็กๆต้องไปฝึกเยอะๆนะค่อยๆโยนค่อยๆรับไม่ต้องรีบใช้อะไรดูสายตาในการดูในการมองในการส่งในการรับบอลเพราะถ้าเด็กๆไม่ดูเป็นยังไงลูกโอ้โหมันก็จะรับไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะส่งไม่ตรงด้วยเข้าใจไหม เด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่นะมาลองดูว่ามาฝึกโยนและรับลูกบอลแข่งกันโอ้ดูสิใครจะรับได้ใครจะโยนได้ใช่ไหมครับ เกมนี้ครูบอกแล้วว่าเราจะฝึกอะไรลูกนี่กล้ามเนื้อมัดเล็กของเรานั่นเองให้แข็งแรงใช่ไหมเราฝึกการใช้สายตาในการดูและสัมผัสให้มือสัมพันธ์กับสายตาให้มารับบอลได้ให้โยนบอลได้เข้าใจไหมครับอ้าวคุณครูขอฝากอีกหนึ่งเรื่องให้รบกวนผู้ปกครองนะครับช่วยถ่ายวิดีโอเวลาเด็กๆทำกิจกรรมในการโยนและรับลูกบอลส่งกลับมาให้ครูดูด้วยนะครับเอาล่ะวันนี้เวลาของครูหมดแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย